ไร้ สาระ สวัสดีท่านผู้ชมครับเล่นกับผมปุ้น G SER คือหลายๆคนอาจจะบอกอ่ะเฮ้ยปุ้นช่องมึงไม่ไร้สาระมากแหละเฮ้ยไอ้ปุ้นช่องมึงไม่ อันนี้กูก็ ยอมยอมรับว่าช่องกูแต่มันไม่มีสาระมันมี เออคืออยากจะบอกว่าช่องผมมันมีสาระแต่คือผมไม่ได้พูดออกไปในคลิปไงว่า เออข้อคิดของคลิปนี้ก็คือ อย่าไปทำใครนะครับเนี่ยแต่ผมไม่ได้พูด เออมันอยู่ในคลิปมันแฝงอยู่อย่างเช่นผิดมึงโดนอ่ะมันก็มีอันนี้ผมยิงปืนแล้วทายคำถามใช่ไหมและตอนสุดท้ายผมก็โดนยิงกลับอ่ะคุณคิดว่ามันมีสาระตรงไหนรู้ไหม เออไม่รู้เดี๋ยวก็ไปลองคิดกันเองแล้วกันผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันเอาเป็นว่า คลิปทุกคลิปมีสาระอีกอย่างหนึ่งก็ เวลาไม่ค่อยมีนะในการทำคลิปเนี่ยเดือนหน้าก็สอบมีกีฬาสีอีกแล้วก็ต้องมาร้องเพลงอีกเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองใดเป็นกระเทยแล้วมันผิดมองใดไผรับบ่ได้ก็ตายเลือดเด้อโซ เพลงอะไรว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ